นี่เห็นไหมครับ แค่กดยาพิษนิดเดียวนะครับผม damage ขึ้นมาอีก 900,000 นะฮะ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำ skill New Poison Research แล้วก็ยาพิษอันใหม่ของ Assassin นะครับผมบอกได้เลยว่ายานี้แหละทำให้เราเทพขึ้นเยอะมากนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับ เทพ2.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสำหรับสิ่งที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับผมเป็นสุดยอดนวัตกรรมรุ่นใหม่ของ Assassin Cross เอ้ยไม่ใช่สิของ GX นะครับผมนั่นก็คือยาพิษอันใหม่นะครับผมก็จะมีหลายอันไม่ว่าจะเป็น Pyrexia นะครับผมหรือว่าจะเป็น Toxin นะครับแล้วก็ยังมียาอื่นๆอีกมากมายนะครับผมซึ่งเราจะได้มาจาก skill นี้ครับผม New Poison Research นะครับผมซึ่งเราอัพเต็มกันอยู่แล้วเพราะว่า skill นี้เนี่ยทำให้เรา EDP นานขึ้นนะครับผมเป็น 5 นาทียังไงก็บังคับอัพนะฮะมันก็เลยทำให้เราสามารถสร้างพิษได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนละกันนะครับผม ของผมเนี่ยมี 2 อันที่พกมาก็คือ Pyrexia กับ Toxin นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะการเคลือบพิษอันเนี้ยมันแยกกับเคลือบพิษธรรมดาใช่ไหมครับเคลือบพิษธรรมดาคืออันนี้นะครับผมแต่ว่าเคลือบพิษอันใหม่เนี่ยมันใช้ skill อันนี้ครับผม Poison World Point นะครับกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นรายชื่อของยาที่เรามีในตัวนะครับผมเราก็เลือกกดปุ๊บแล้วก็กดโอเคมันก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับผมอ๋อแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องให้ลอง damage ก่อนนะครับผมอันนี้ก่อนกดนะครับผม EDP ปุ๊บ Venom Impress นะครับผม cost Im อยู่ที่6ล้าน7นะฮะ6ล้าน6 6ล้าน7นะครับผมแบบนี้นะฮะ 1.5 ล้านนั่นคือมันไม่ติดคีนะครับผมแล้วเราก็เคลือบพิษนะครับผมป๊าบเข้าไปนะครับผมปึ๊บ นี่เห็นไหมครับแค่กดยาพิษนิดเดียวนะครับผม damage ขึ้นมาอีก 900,000 นะฮะ นี่แหละครับผม skill New Poison Research ของเรานะครับผมกับยา Pyrexia นะฮะซึ่งยาพิษอันใหม่ของ Assassin เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน 9 ชนิดด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละอันนี่ความสามารถโดดเด่นมากนะครับผมเริ่มกันที่อันแรกนะครับผม Paralysis เนี่ยเป็นยาที่เราเคลือบใส่ตัวเองนะครับผมแล้วคุณจะได้วิ่งเร็วเหมือน Increase AGI นะครับผมซึ่งอันนี้ก็แนะนำว่าข้ามไปเถอะนะครับไม่ต้องไปสนใจมันต่อมาคือ Pyrexia นะครับผมขวดสีม่วงที่ผมใช้เมื่อกี้นะครับผมความสามารถของมันก็คือเพิ่ม Critical Damage 15% นะครับผมแล้วก็เพิ่ม Flat Damage นะครับผมอีก 5 เปอร์นะครับอันนั้นแหละคือเหตุผลที่ทำไมเมื่อกี้เนี่ยมัน cost Im แรงขึ้น 900,000 นะครับผมก็เพราะว่า Crit Damage เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะก็เป็นหนึ่งในยาที่ผมใช้บ่อยมากตอนตีบอสอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม damage ค่อนข้างเยอะนะฮะต่อมาที่3ก็คือ Death Heart นะครับผม Death Heart เนี่ยเป็นยาที่เอาไว้ regen HP 1% ทุกๆ 1 วินาทีนะครับผมก็เป็นยาเพิ่มเลือดนั่นแหละนะครับใครที่อยากประหยัดค่ายาเพิ่มเลือดนะครับผมไม่อยากกด small life potion อะไรพวกนี้นะครับก็มากดอันนี้ได้แต่ว่ากด small life เถอะนะครับถ้าคุณอัพ skill ไอตัว Potion World Point เต็มอ่ะมันจะได้อยู่ที่ 300 วินะครับผมก็ประมาณสัก 5 นาทีนะฮะต่อมาคือ Lich End นะครับผม Lich End เนี่ยเอาไว้กันตาบอดกับการ stun 100% นะครับผมซึ่งในคลาส3เนี่ยตาบอดเรากดยาเขียวก็ได้นะครับผมส่วน stun 100%เนี่ยส่วนใหญ่จะอัพวิดร้อยอยู่แล้วมันไม่ค่อยติดกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็เลยข้ามไปแล้วกันสำหรับ Lich End นะครับต่อมาคือ Venom Bleed นะครับผม Venom Bleed เนี่ยมันจะลด damage จากการสะท้อนกายภาพระยะใกล้ลง 30% นะครับผมก็คือถ้าแมงทองเปิดสะท้อนอ่ะคุณกดยานี้เข้าไปอย่างน้อยคุณก็โดนสะท้อนไม่ตายละมั้งแต่ก็ตายอยู่ดีแหละถ้าคุณ cost Im แรงมากๆอ่ะนะครับสมมติเปิดสะท้อนมาแล้วคุณ cost Im สัก10ล้านอ่ะถึงจะลดไป 30% ก็ตายอยู่ดีนะครับดังนั้นก็ ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ต่อมา Magic Mushroom นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันที่นิยมอีกอันหนึ่งสำหรับสายโซเดสอะไรพวกนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะลด delay ได้ 10% นะครับเห็นไหมครับแค่คุณเสพยาเนี่ยอยู่ๆ delay คุณก็เพิ่มขึ้นมา 10% นะครับผมโคตรดีนะฮะแล้วก็ต่อมาก็คือ Toxin นะครับผมยา Toxin เนี่ยเป็นยาที่ผมใช้บ่อยในการเก็บเลเวลเพราะว่ามันจะฟื้น Max SP 1% ทุกๆ 1 วินาทีนะครับผมมันเอาไว้ใช้แทนพวก Small Mana ได้เลยนะครับผมดังนั้นก็แนะนำว่า ถ้าใครจะเก็บเวลด้วยงบน้อยๆนะผมแนะนำว่ากดยา Toxin อันนี้เลยนะครับผมก็จะสามารถเอาไว้ฟื้น SP ได้นะครับผมฟื้นค่อนข้างดีนะ เนี่ยเดี๋ยวกดให้ดูนะครับผม ปึ๊บ นี่เห็นปะกดปั๊บนะครับผมเห็นปะมันก็ค่อยๆเด้งมาทีละ1เปอร์นะครับผม Max SP ผม 1,300 เนี่ย 1% มันแค่13 หน่วยนะครับแต่มันเด้งรัวๆทุกๆวิไงนะครับมันก็จะพอช่วยได้นะครับผม เนี่ยยื้อเวลาในการปั่นได้นะครับผมเห็นปะ กดปั่นค้างตลอดเวลา SP ก็ลดลงนะ ลดลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ลดเร็วมากนะครับผม ก็ถือว่าเป็นยาอันนึงที่แนะนำมากเลยในการเก็บเวลนะครับผมสำหรับ Toxin นะครับต่อมาคือยาสุดท้ายครับผม Oblivion Curse นะครับผมอันนี้จะต้านสถานะใบ้แล้วก็ติด curse นะครับผมซึ่งนั่นแหละข้ามไปเถอะนะครับคุณจะไปกินฟานตาเซียเอาก็ได้นะครับผมดังนั้นนะครับมันก็เหลืออยู่แค่ 3 อันที่คุณจะกดใช้นะครับผม 1 คือ Pyrexia เอาไว้เพิ่ม crit damage กับเพิ่ม flat damage นะครับอันนี้สำหรับพวกตีบอสอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่างที่ 2 ก็คือ Magic Mushroom นะครับสำหรับ Ass So Dead หรือว่าสายที่มันต้องใช้ลด delay นะครับผมเพราะว่าอันนี้ได้ลด delay 10% นะครับทำ delay ได้ง่ายนะฮะแล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือสายเก็บเวลนะครับผมก็คือ Toxin นะครับผมที่เอาไว้ regen SP 1% ทุกๆ 1 วินาทีนะครับผมก็เป็น 3 อันหลักๆอ่ะนะครับผมที่ใช้บ่อยๆนะครับหรือว่าถ้าใครอยากประหยัดยาก็ใช้ Death Hurt เข้าไปด้วยก็ได้ก็รวมเป็น 4 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับมาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่านะครับผมวัตถุดิบนะครับผมสำหรับ Pyrexia นะครับผมไอยาเพิ่ม crit damage ของเราเนี่ยมันใช้หนังอโนเลียนนะครับผมจำนวน 20 อันกับหญ้าพิษนะครับและนอกจากวัตถุดิบที่ขึ้นในตารางแล้วนะครับมันจะมีอีก 2 อย่างที่เราต้องมีก็คือถ้วยบดยาซึ่งไปซื้อได้ที่อดิบาลันเดี๋ยวพาไปนะครับผมแล้วก็เครื่องมือในการผสมพิษนะครับผมก็เดี๋ยวพาไปซื้อเหมือนกันนะครับอันนี้ให้ดูวัตถุดิบหลักๆไปก่อนที่เราต้องหานะครับพวกหญ้าพิษซื้อได้นะครับผมมีที่เราต้องหาจริงๆก็คือตัวหนังอโนเลียน 20 อันนะครับผมซึ่งในการทำ1ครั้งเนี่ยมันจะสุ่ม ตั้งแต่ 6-9 ขวดนะครับผมถ้าสำเร็จนะถ้าสำเร็จรอบนึงเนี่ยคุณจะได้ 6-9 ขวดสุ่มก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะก็จริงๆใครที่แบบช่วงนี้อยากหาตังค์เนี่ยคุณไปล่าหนังอโนเลียนมาทำยาพิษ Pyrexia ขายก็ได้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณอัน10กว่า K นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ตัว Magic Mushroom นะครับผมใช้ Poison Spore 10 อันนะครับผมโอ้อันนี้ก็หาง่ายเหมือนกันนะฮะ Giffen Dungeon เลยนะครับผมชั้น1นะครับ Poison Spore โอ้โหไปแบบปั่นปั่นกรีดแป๊บเดียวก็ได้เป็นพันอันแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ ของเพิ่ม delay 10%หาง่ายมากนะฮะ ต่อมาคือ Toxin นะครับผม Toxin เนี่ยจะใช้ Sticky Poison นะครับผม Sticky Poison เนี่ยก็อาจจะหายากนิดนึงนะครับผมมันหาได้จากโดซิล่าแล้วก็ Manipulate นะครับผมก็คือพวกต้นไม้กินคนแถวแถวลิงหินลิงไฟอะไรพวกนี้นะครับผมส่วนอื่นๆนี่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็เลยข้ามไปนะครับก็เอาหลักๆเนี่ย3-4 อันเนี้ยนะครับผมกำลังดีนะฮะโอเคเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำยาพิษก่อนนะครับในการทำยาพิษนะครับผมคุณต้องไปซื้อถ้วยบดยาก่อนที่อดีบาลันนะครับเมื่อมาถึงอดีบาลันนะครับผมไปที่บ้านมุมซ้ายล่างได้เลยนะฮะเมื่อมาถึงบ้านมุมซ้ายล่างนะครับผมก็เดินเข้าไปนะฮะเมื่อเข้ามานะครับคุยกับ guild merchant คนนี้นะครับผมเลือกข้อ2นะฮะ สิ่งที่เราต้องการนะครับผมก็คือนี่ครับผม Medicine Bowl นะครับผมก็ซื้อมาได้เลยนะครับทำยาพิษ1ครั้งใช้1อันนะฮะก็ซื้อผมก็ซื้อติดๆไว้แล้วกันนะครับผมสักพันอันนะฮะต่อมาก็กลับไปที่มอร็อกนะครับผมเราจะไปซื้อยาพิษกันต่อนะฮะในการซื้อยาพิษนะครับผมมาที่มอร็อกนะครับแล้วออกขวาจากคาฟ้ามานิดนึงนะฮะ ไปตรงหลังบ้านตรงนี้คุณจะเจอเด็กผู้หญิงถือ แมวอยู่นะครับผมก็คุยกับเขานะครับผมเขาก็จะเป็นคนขายพิษให้เรานะครับผมซึ่งมันไม่สามารถ DC ได้นะฮะในการทำ1ครั้งนะครับผมก็จะใช้ตัวเครื่องมือ1อันนะครับผมผมก็ซื้อติดไปก่อนเลยนะครับซื้อไปเท่านี้ก่อนแล้วกันแล้วก็เราจะทำพิษตัว Pyrexia นะครับผมจะใช้ Potion Herb นะครับผมแลนตาต้านะฮะผมก็ทำไป ซื้อไปแค่2อันก็พอนะ วัตถุดิบไม่ได้หามานะครับผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเราให้ Assassin ไปทำกันนะครับสูตรในการทำยานะครับผมมันจะขึ้นอยู่กับค่า DEX แล้วก็ค่า luck นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นกิลตินปกตินะครับผมคุณส่วนใหญ่จะอัพประมาณสัก luck 120ใช่ไหม DEX 101อ่ะนะครับผมซึ่งไอ้ luck 120 DEX 101เนี่ยโอกาสสำเร็จมันก็แทบจะเรียกว่าเกือบจะ 100% แล้วล่ะนะครับผมมันประมาณ 95% เพราะว่าในสูตรอ่ะมันมีบวกลบ5เปอร์อยู่นะครับยังไงก็สูงสุดประมาณ 95 เปอร์มีโอกาสแตกอยู่นะฮะแต่ก็ถือว่าค่อนข้างเต็มร้อยแล้วล่ะนะครับวิธีการทำยาพิษนะครับผมก็คือใช้ skill นี้ครับผม Potion Creation กดปั๊บมันก็จะขึ้นรายชื่อที่เราสามารถทำได้ใช่ไหมครับก็กดโอเคเลยนะครับผมใส่วัตถุดิบที่ต้องการเนี่ยอันนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้กดโอเคไปเลยก็ได้ครับผมปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะสุ่มมาให้ 6-9 ขวดนะครับผม ถ้าเราอัพ skill New Potion Research เต็ม 10 นะครับผม หนังเคแค่ 20 อันนะครับผม คุณได้อย่างน้อยก็ 6 ขวดแล้วนะครับผม นี่ฮะปุ๊บเห็นไหม7ขวดนะครับผมซึ่งก็ยาพวกนี้ก็เอาไปขายได้หรือใช้เองก็ได้นะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับผม อย่าลืมเอาไปใช้กันด้วยนะครับมันเพิ่ม damage ของกิโยตินเราได้เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลด delay เพิ่ม crit damage นะครับผมหรือว่าใช้เก็บเวลก็มี regen SP ให้นะครับผมก็อาจจะแบ่งเวลาไปหาวัตถุดิบบ้างหรือว่าถ้าใครมีเวลานะครับสามารถไปหามาขายกันได้นะฮะหรือว่าคุณจะเป็นแบบพ่อค้าทำยาก็ได้ครับผมทำยาพวกนี้มาขายโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ